โอ้ สวีดัส สวัสดีครับพี่น้อง มาขอนแก่นเนี่ย มาบ้านลุงเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ คู่บุญช่างทองพี่น้อง ครบวงจรเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งครับผม ร้านทำทองที่ขอนแก่น คู่บุญช่างทอง เบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็แวะเวียนมาอุดหนุนได้นะครับผม 0877711137 อีกเบอร์หนึ่งก็ 0802264252 พี่น้องครับผม รับสั่งทำแหวนกรอบพระ ตลับสร้อย ต่างหู จี้เพชร พลอยทุกชนิด ทอง ทองเค นาคเงิน รับฝังงานจิวเวลรี่ทุกชนิด รับฝังเครื่องประดับทุกชนิด ว่าซั่น โอ้ พี่น้อง ครบวงจรเลยพี่น้อง นี่ครับ อยู่หลังกัลยาณิมิตรนี่แหละ เพิ่นว่า อยู่หลังซอยหยังเนาะครับ เพิ่นนี่ครับนี่
อยู่ถนนหลังเมือง
อยู่ถนนหลังเมืองเด้อพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนได้เด้อครับผม พี่น้อง นี่ครับผม พามาเบิ่งอีกหนึ่งร้านในขอนแก่นเนาะครับผม พาเขามาเบิ่งครับผม สวัสดีครับลุง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ นี่พามาฮอดเลยนี่ครับพี่น้อง นี่เถ้าแก่เพิ่นได้นี่ ลุงนี่แหละครับผม มีเบิดซุแนวครับนี่ รับอัดกรอบพระ รับสั่งทำงานจิวเวลรี่ทุกชนิด รับฝังงานว่าซั่นเพิ่นน่ะ
หลวงปู่นำแน่
นี่หลวงปู่ก็มีเด้อพี่น้องเนาะครับผม นี่พี่น้อง <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ เข้ามานี่ว่าแม่นอยู่ในเมืองหิมะพุ้นนะพี่น้องเอ้ย เย็นจ่อยๆ พุ้นแล้ว อยู่ข้างนอกแม่นเตาอบพี่น้องเอ้ย บ้านเฮานี่ เข้ามาข้างในนี่เย็นจ่อยๆ พุ้นแล้วครับนี่ มีเบิดครับ พลอยแท้ พระรุ่นเหรียญต่างๆ ครับผม ให้เช่าบูชากันพี่น้อง นี่ครับผม มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาอุดหนุนได้เด้อครับผม หลังเมืองเนาะ โอ้ นี่ เบอร์โทรก็ตามที่ผมถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละครับ พระก็มีครับผม รับอัดกรอบทองกรอบเงิน เบิดซุแนว พุ้น สร้างฝังกล้องอย่างสวยงามพุ้นล่ะครับนี่ เอาแล้วฝังพุ้นนะ เนาะ โอ้ สุดยอดเลยครับนี่ ฝังกล้องหนึ่งเดียวในขอนแก่นนี่แหละว่าติครับเนาะ <laughs> โอ้ ตะกี้เฮ็ดอยู่กรุงเทพฯติพี่
แม่นครับ
ครับผม
กรุงเทพฯมาอยู่นี่
ครับผม
3 ปีแล้วครับ
ใกล้บ้านเฮาเนาะอ้ายเนาะ ครับผม ป๋าเราก็เฮ็ดนี่แหละครับ กรอบพระ พระทองมืออาชีพ กับลูกพี่ใหญ่เรานี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ เนาะ สร้างตำนานได้นี่เนาะ อันรุ่นแรกขอนแก่นได้นี่
แรกขอนแก่น
ลูกพี่ใหญ่ เนาะลูกพี่เนาะ แม่นบ่ล่ะ โอ้ย บ่ล่ะ ก็นี่ล่ะบุกเบิกเด้เนาะลูกพี่เนาะ แม่นบ่ล่ะ บ่เฒ่า บ่เฒ่าเนาะ สิเฒ่าจั่งใดเนาะ แม่นบ่ล่ะ
นี่ก็ต้องเนี่ยบ่เฒ่าดอก
เออ นี่
ผมได้อยู่ขอนแก่น 30 ปีละ
นี่นะครับ โอ้ เพิ่นเฮ็ดงาน
อยู่ยังหนุ่มอยู่
เนาะ แม่นบ่ล่ะ
อยู่น้อย
พูดเบิ่งงานน้อยงานย่อยปานใดพี่น้องเอ้ย เรายังเฮ็ดได้เนาะ จั่งซี้ล่ะ ครับ พี่เรานี่ครับผม
เฮ็ดหลายกะลัดกัน
ครับ ผมก็มาเฮ็ดงานอยู่แก่ขอนแก่นกับพ่อพี่เรานี่แหละครับนี่ 15 ปีแล้วเด้นี่มาเฮ็ดนี่ จังบ่ เราก็ยังอยู่คือเก่าเนาะพี่เนาะ แม่นบ่ล่ะ
มันอยู่คือเก่า
โอ้ สุดยอดเลยครับ ฝีมือปราณีตสุดยอดครับผม บ่ต้องห่วงครับผม รุ่นแรกก็ยังได้ฝีมือเนาะพี่เนาะ แม่นบ่ล่ะ ฝีมือเด้ มันว่าอายุหลายวันเฒ่าเด้นี่ นี่แหละครับผม ร้านเพิ่นมีครบซุแนวหลายอย่างครับผม นี่ เตาลง นี่ เครื่องลงเครื่องรีดก็พร้อมครับผม เครื่องขัดก็มีครับผม เครื่องชุบก็พร้อม มีทุกอย่างครับผมพี่น้องเอ้ย นี่ครับอยู่ขอนแก่น ช่างแกะกรอบพระก็มี โอ้ สุดยอดเลยครับ ช่างแกะลายเพิ่นพักเที่ยงกินข้าวพี่น้อง เพิ่นน่ะเห็นบ่ครับ มีแต่งานทองเด้อพี่น้อง ส่วนมากเห็นบ่ ขนาดทองแพงปานใดงานเพิ่นก็ยังหลายครับผม
ขอนแก่นนี่ช่างแกะลาย
โอ้ย สุดยอดเลยครับ เบิ่งก็ฮู้เนาะ บ่ขนาดภาวะวิกฤตเงิน โอ้ย ทองแพงเด้นี่ เพิ่นยังมีงานเนาะ นี่เฒ่าแก่ได้ลุงผมด้วยครับ ลุงผมสุดยอดเลยครับ
สวัสดี
ครับ นี่ครับผม งานเห็นบ่ งานเต็มโต๊ะเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ตะกี้เฮ็ดนำกันกับลุงเพิ่นนี่แหละครับผม ก่อนสิไปเมืองนอกเมืองนาก็ได้ลุงนี่แหล้วนี่มาซอยงานซอยการสมัยแต่ก่อนนี่เนาะ
ลูกน้องเก่า ลูกน้องเก่า
โอ้ย อย่าว่าเถาะ อย่าว่าเถาะ ลูกน้องจังได๋เนาะ ลุงมาบุกเบิกตัวเนาะ ผมนี่ตัวเป็นลูกน้องลุงเนาะ <laughs> นี่นะครับ เบิ่งงานครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดจะมาเฮ็ดก็มาเฮ็ดนำเด้อพี่น้อง ฝีมือปราณีตครับผม ไม่ต้องห่วงครับ ราคาย่อมเยากันเองครับผม พระหลักแสนหลักล้านก็มาเฮ็ดนำเพิ่นนี่แหละครับผม นี่คือล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดผลงาน คันบ่ลูกค้าบ่ไว้ใจ บ่ได้เอางานมาถิ่มหลายปานนี้ดอก มันเนาะ พี่น้องมึงที่ละ โอ้ย สุดยอดแล้วครับ พระราคาหลักแสนหลักล้านก็บ่อยู่นี่เด้อครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาเด้อครับผม นี่ครับผม อ้าว ว่าไงครับผม ลูกชายก็มาด้วย อ้าว สวัสดีครับไฟ สวัสดีครับ
ร้อนนะ
ไม่ร้อน แม่
แม่โทรตาม
ครับผม
ผมบอกแม่สิว่าเล่นอยู่นี่ก่อน
ไม่ใช่ อาหาร ไฟสั่งอาหารมาแล้วแม่
อ๋อ
ครับผม
ไม่กินไม่อร่อยครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวพ่อพาไป
ไว้มารับทานอาหารก่อน
นี่ดูครับ นี่เบิ่งงานพี่น้อง มาไล่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่แหละครับผม ผู้ใดสนใจก็มาอุดหนุนกันได้เด้อครับเด้อ หลังเมืองเนาะ หลังกัลยาเด้อลุงเนาะ แม่นบ่ เออ หลังโรงเรียนกัลยาเด้อพี่น้องเด้อครับผม พี่น้องเพิ่นผู้ใดสนใจ
3 โมงครับ
ครับ 3 โมงถึง 5 โมงเย็นเนาะ ปิดทำการบ่ครับนี่
บ่ครับ บ่
บ่ปิดครับ เปิดตลอดทุกวันอาทิตย์ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ให้พี่น้องมาอุดหนุนกันนะครับผม งานฝีมือดี ราคาย่อมเยา ฝีมือเยี่ยมครับผมพี่น้อง พี่น้องเชิญพี่น้องชมครับผม ขอบคุณที่มารับชมเด้อครับพี่น้องนี่แหละครับจะได้กะผมกับมาไล่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องบรรยากาศการทำงานนี่แหละเมืองไทยบ่คือเมืองนอกเด้อพี่น้อง เมืองนอกเขาบ่ให้ถ่ายสิเด้นี่เขาให้แล้วพี่น้องเขาบ่ให้ถ่าย <laughs> ว่าสิขอถ่ายเขาหัวหน้าก็ให้เนาะว่าเขาบ่ให้ถ่ายเด้อว่าแต่ยันแบบว่าระบบยังเขาบ่นี่เขาบ่ให้ถ่ายนะครับนี่เลยต้องขอลุงเพิ่นถ่ายก่อนครับพี่น้องเพิ่นว่า นี่แหละครับพี่น้องมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมอีกบ้านอีกข้างหนึงก็เป็นหม่องมีอีกข้างหนึงเด้นี่พี่น้องให้เบิ่งนี่ลูกเพิ่นอยู่ครับผมนี่
พี่หยอกมันนี่เลย
ไฟสั่งอะไรมากิน
บอกลุงดิไฟสั่งอะไรมา
นี่ครับผม อีกข้างหนึ่งก็เป็น เพิ่นก็สองร้านนำกันเด้อครับนี่ ข้างหนึ่งนี่จะเป็น สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแฟนหอมสวัสดีครับสวัสดีครับน้องปาร์ตี้สุดหล่อโอ้นะฟุตบอลด้วยนี่อันนี้เป็นหม่องพักของลูกเพิ่นครับนี่เพิ่นพักอยู่นี่ครับที่หนึ่งที่ทำงานที่หนึ่งเป็นที่พักเนาะ นี่อยู่กันสองไอ้น้องบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะพี่สาวใหญ่ไปไหนครับไปโรงเรียนเหรอครับ
ครับไปมหาลัยครับ
อ๋อครับผม
เข้ามอครับ
ครับนี่แหละเพิ่นอยู่สองไอ้น้องนี่ สะดวกสบายเลยพี่น้องครับผม สบายเป็นยังนี่ลูกเราเห็ดนี่โอ้เนาะสองคูหาครับผม เป็นโอโถง สะดวกสบายครับผม นี่ครับผม ที่จอดรถก็มีสะดวกสบายได้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมาก็ยินดีต้อนรับครับผมมาได้ครับ ที่หลังถนนหลังเมือง ครับผม พ่อนบ่ลูก นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับเบอร์โทรก็ตามนี่แหละครับ ติดต่อได้ครับผมพี่น้อง คือเก่าคือหลังพี่น้องครับผม ยังสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กับเป็นกำลังใจกับบ่าวอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขครับผมร่ำรวยด้วยพี่น้องเด้อพอกันไหมครับ มื้อหน้าหรือมื้อต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวีดับและสวัสดีครับผม ขอบคุณที่มารับชมครับผม